Leave my thoughts on the table. Set my keys by the door. All these fortune and I don't think they need us no more. In my head, like a blitzkrieg. On my heart, like a war. Coming back for your heart now. อยากให้เจ้าบ่าพูดถึงเจ้าสาวบอกว่าเอ้ว่าเจ้บอกมาแล้วจะพูดว่าทีรักเขาอยู่นี่นะ ที่ลักเขาอยู่นี่นะเอ็ก,กรักเฟรมมากนะ ทั้งสองรักใครชอบพอกันและคบกันมาหลายปีผมในฐานะตัวแทนฝ่ายชายเห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอยกขันมากมาสู่ขอน้องเฟรมตามประเพณีครับไม่ทราบว่าทางฝ่ายเจ้าสาวเห็นดีเห็นงามประการใดครับผม เห็นเด็กๆเขารักกันมานานนะคะคุณย่าก็คอยดูแลอยู่ใกล้ชิดนะคะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดเวลาน่ารักทั้งหลานเขยคนใหม่และก็หลานสาวนี่รักมากเลยค่ะหลานสาวคนนี้นะคะก็ยินดีจะยกให้ค่ะ said now with you right